สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ แดดร้อน อยู่กับโกเก่ง เกิดมาซ่อมอีกแล้วนะครับ ตื่นแต่เช้าไปซื้อข้าวมา ก็มาถ่ายเกียร์ฮีโน่สามร้อยที่ยกขึ้นเมื่อคืนนะครับ ลองแล้วนะเมื่อวาน ไม่ได้เอาผ้าปิดครับ ฝาเกียร์สาดนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูด้วย เพราะว่าถ้าของเดิมนะ ของเดิมน่ะ เอ่อ ของเดิมเนี่ยสตาร์ทเครื่องก็ดังแล้วนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องรอให้น้ำมันมันเย็นน้ำมันมันร้อนอะไรนะ สตาร์ทเครื่องนี่ก็ดังแล้วนะ ดังคอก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 เลย แล้วก็ เอ่อ เหยียบคลัตช์ถึงจะเงียบนะครับ เหยียบคลัตช์ถึงจะเงียบ หรือว่าเอา เอามือเนี่ยไปดันตัวเนี้ย เอามือไปดัน เอ่อ สายคันเกียร์เนี่ย มันจะเงียบนะฮะ มันคือพอเราไปดันสายคันเกียร์เนี่ย ชุดเฟืองข้างในมันก็จะโดนฝืนนะครับ มันโดนฝืนโดนขัด มัน มันก็จะ มันเลยจะเงียบ พอเราปล่อยมือออกจากคันเกียร์มันก็จะดังแครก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 เหมือนเดิมครับ คล้ายๆกับ ถ้าเรา ถ้าเราไม่ ไม่แยกแยะไม่สังเกตสักนิดนึง มันก็จะประมาณนั้นครับ ก็ ก็เลยรื้อเกียร์ดู เพราะว่ามันดังจากในเกียร์ใช่ไหม ทีนี้ พอรื้อออกมาแล้วตามคลิปนะครับ พอรื้อออกมาแล้วอะไรแล้ว เราก็ดูเกียร์มันก็ยังสวยๆนะครับ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์ว่า โอ้ ขนาดเกียร์กระชากเพลาขาดยังไม่พังเลยครับ มันก็ใช่อยู่ครับ <laughs> เกียร์ใหญ่มันพังยากนะครับ แต่มันก็ไม่แน่นะครับ บางทีเกียร์เวลามันจะพัง มันก็พังเอาง่ายๆครับ มันไม่รู้หรอก บางทีก็ระยะเคลียร์แรนซ์ระยะฟันเฟืองไม่ได้นะครับ ชิ้นส่วนภายในหลวมมันก็ดังนะฮะ มันคือมันไม่ได้พังนะครับ คือมันดังนะฮะ เขาเรียกมันดังก่อนแบบเตือนก่อนที่ว่าจะเป็นได้เยอะนะครับ มันก็มีดังบ้างนะ แต่ถ้า เอ่อ ชุดเมื่อวาน ถ้าแผ่นคลัตช์ไม่หลวมนะครับ มันก็จะ เอ่อ ไม่ ไม่เกิดการกระชาก ไม่เกิดการตีกันนะครับ แกนกับแกนมันตีกันเองครับ แก๊ก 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 เหมือนหลวมๆอ่ะ นะฮะ มันหมุนอีก อีกชิ้นหนึ่งก็หมุน หมุน แล้วก็เขย่าเป็นจังหวะ แผ่นคลัตช์อาจจะไม่ตรงด้วยนะครับ แผ่นคลัตช์อาจจะบิดหรือว่าเอียงนะ หรือว่าไม่ คือเสียศูนย์นะครับ มันเลยแกว่งขึ้นลงขึ้นลงอะไรเงี้ย บวกกับแกนอะ แกนปลายเกียร์มันหลวม แล้วก็รู รูในแผ่นคลัตช์ก็หลวมนะครับ ที่เมื่อวานเอาแผ่นใหม่มาเสียบนะ เมื่อวานไม่ได้ทำคลิปให้ดูเลย แหม เสียดาย เอาปลายเกียร์สี่ครับ มาเสียบกับแผ่นคลัตช์ กับแผ่นคลัตช์ใหม่นะ โอ้ ฟิตเลยครับ แต่แบบไม่ได้ฟิตแล้วแบบเสียบไม่เข้านะ แบบฟิตพอดีเลยนะ โยกแทบไม่ไปเลย โยกแบบนิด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 เดียวเอง เดี๋ยวหาแผ่นคลัตช์เดิมก่อนแผ่นคลัตช์เดิมอยู่ไหนเนี่ย เนี่ยครับ แผ่นคลัตช์เดิม ตัวนี้จะต่างกันเลยนะ ตัวเนี้ยของแผ่นใหม่เนี่ย ตัวนี้มันจะอ้วนแล้วก็จะแหลมกว่า ตัวนี้จะทู่นะครับ เหมือนเกาะ เหมือนเกาะเข้าเฟืองแบบเหมือนคนละเฟืองอ่ะ คือมันร่องมันเสียบกันได้ก็จริง แต่มันจะหลวมๆนะครับ เหมือนกับแบบคนเอามาใส่คนละรุ่นอ่ะ แบบแบบใส่กันได้อะไรเงี้ย ของเนี่ยอาจจะผลิตมาดีนะครับ แต่ผมว่ามันอาจจะคนละรุ่นหรือเปล่า คนละยี่ห้อหรือเปล่า แบบคนละยี่ห้อแบบอย่างอีซูกับฮีโน่อะไรประมาณเนี้ย หรือว่าเทียบเอาแบบสิบฟันเหมือนกันแล้วก็มาเสียบฮะ แต่ตื้นลึกหนาบางไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าผมดูเนี่ยของเขาเนี่ยที่เขาผลิตมามันก็ไม่สึกหรอนะ แต่ผมดูว่า อ่า ฟัน อ่า ของปลายเกียร์ตัวนู้นกับตัวเนี้ย มันแค่เสียบกันได้ แต่ใช้กันไม่ได้อะไรประมาณนั้นครับ แต่เขาก็ใช้มานานแล้วนะเจ้าของเดิมอ่ะ ดูเนี่ยใช้นานไม่นานก็ดูจะตื้นแล้วอ่ะ จะใกล้จะหมดแล้วเนี่ย เกือบถึงรีเวทแล้วนะฮะ ผมว่าใหม่ๆก็คงอาจจะไม่เป็นไรเท่าไหร่ พอคลัตช์มันเริ่มจะหมดแล้วมันก็เริ่มแกว่ง แต่ที่รู้อ่ะน่าจะแกว่งแต่ทีแรกแล้ว ทีเนี้ยมันแกว่งที่แรกมันไม่ดีตรงที่ว่าพอเราใช้ไปนานๆอ่ะมันจะพาให้ปลายเกียร์สึกหรอไปด้วย เพราะว่ามันจะกัดกันเองนะครับ เฮ้ <laughs> เดี๋ยวสตาร์ทเครื่อง มันจะเป็นการเสียเวลาของพี่น้อง เนี่ยพูดมากเมื่อไหร่จะสตาร์ททีลูกพี่เอ้ย <laughs> นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวหากุญแจ อ่ะ เจอกุญแจแล้วครับ เดี๋ยวสตาร์ท ตาร์ทแล้วเด้อพี่น้อง เนี่ย อันนี้เงียบแล้วนะ อันนี้ได้ยินแต่เสียงเครื่องแล้ว อันนี้จะได้ยินแต่เสียงเกียร์นะครับ ของเดิมเนี่ย ของเดิมเนี่ยแค่อย่างเงี้ยตอนเช้าดังกลัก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 แล้ว ก็เขาก็ยังไม่ใส่อันนี้เป็นเครื่องคอมเร็วเด้อ เนี่ยเขาซื้อมาเนี่ยยังเป็นน็อตสีเดิมอะไรเดิมหมดเลยนะเนี่ย พวก พวกโช้คพวกช่วงล่างก็ยังสวยๆอยู่เลยนะครับ เป็นเครื่อง common rail อ่า ตัวนี้อะไร เอ็น โอ สี่ เอ็น โอ สี่ ซี ที่เป็นของ Toyota นะ นี่ครับ ปีเครื่องนี้ยังอยู่เลยเนี่ย ปี สองพันสิบสี่ นะ คือจะเป็นพวกชิ้นส่วนอะไหล่นะ เวลาที่เขาผลิตเขาจะ เขาจะเขียน อ่า วันที่ผลิตไว้ด้วยนะ เนี่ย เวลาเขาผลิตอะไรเนี่ย เนี่ย ตัวหนังสืออะไรยังอยู่ครบอยู่เลยนะครับ รอยยังเปิดฝายังไม่มีเลยนะครับ ยังถือว่าซื้อรถมาได้สวย ใช้ได้อีกนานครับ แต่ตรงนี้ขาดแล้วนะ ตัวนี้ขาดแล้ว เจ้าของเห็นแล้ว เดี๋ยวหาเปลี่ยนใหม่นะ ขาด เริ่มมัน มันยังไม่ขาดแบบ นั่นนะ มันร้าวแบบร้าวฉีกนะครับ ตามสภาพแล้วครับ แต่ก็ถือว่ายังสวยอยู่เลยนะ รถคันนี้ โอ้ของเดิมแกใช้ Isuzu นะครับ Isuzu ตัว เก่านะฮะ ที่เป็นปั๊มสาย แล้วก็แกไปเปลี่ยนมาเป็น อ่า ฮีโน่ เป็นพี่ชายของ อ่า เสี่ยเอ็ม นะครับ แมคโครซิ่ง นี่ยางใหม่ครับ ได้ยางใหม่ ยางใหม่หมดเลย หกล้อ ส่วนมากนี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กพับนะครับ พวกนี้มันจะเป็นเหล็กพับ พวกเวลาต่อกระบะเนี่ยเป็นเหล็กพับ แต่ตัวนี้เป็นเหล็กตัว สี่ ตัวนี้ก็ดูแล้วกระบะบางนะครับ เหล็กบาง ไม่หนาสักเท่าไหร่ เนี่ยมันจะหนาหน่อยเดียวเอง มันได้เรื่องน้ำหนักครับ เบา แต่ถ้าเป็นรถหกล้อทางอีสานนี่ ใช้เหล็กพับนี่ผมเห็นแล้วครับ ถ้าใช้เหล็กพับนะทำพวก ตัวเนี้ย บางที โดนแมคโครใหญ่ดันนี่ มีดินอยู่ในรถหนักๆนี่ เอาเรื่องเลยนะครับ <laughs> เสียรูปเสียทรงเลยแหละ แต่ถ้าเป็นเหล็กพวกเนี้ย เหล็กตัว ซี อะไรพวกนี้ก็จะไม่เป็นไรนะ เนี่ยพวกนี้บางบางคัสซีเทียมเป็นตัวเหล็กเหล็กตัว ซี นะครับ แต่ไอ้ กระบะนี่เป็นเหล็กพับ โครงเป็นเหล็กพับมานะครับ เหล็กพับนี่ระวังเรื่องโดนโดนดันนะฮะ ถ้าโดนถ้าด้านท้ายเป็นเหล็กพับ เห็นหลายคันแล้วครับ ดุ้งเลยนะ เพราะเหล็กเหล็กพับนี่อาจจะอ่อนนะครับ ถ้าขนาดความหนามันบางแบบมันไม่ไม่หนานะ ถ้ามันบางอ่ะมันก็มีโอกาสดุ้งอ่อนเสียทรงได้นะครับ ต้องระวัง คันนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ เรื่องการแก้ปัญหาเกียร์เสียงดัง เสียงดังคล้ายๆเกียร์ฝากนะครับ พอเกียร์ฝากถอดออกไม่เป็นไรนะครับ เกียร์ฝากถอดออกไม่เป็นไร แล้วก็ เปิดฝาบนเนี่ยฮะ ตอนแรกเปิดฝาบนล้วง ล้วงเฟืองเกียร์มันดิ้นได้นะครับ ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก แต่ทีนี้พอเราฟังดูดีๆฮะ มันเหมือนไปลั่นอยู่ใน ใน เอ่อ เสียงมันไปลั่นอยู่ปลายเกียร์นะครับ ฟังดีๆอ่ะ ก๊อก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 เนี่ย พอมัน พอมันดังก๊อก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 นู่นครับ มันเสียงมันจะลามมายันเพลาเลย มันลั่นมาถึงกันหมดเลยนะครับ คือไม่ต้อง ไม่ต้องเอี้ยวหูฟังแบบเขาเรียกอะไร ไม่ต้องแบบตั้งใจฟังอ่ะ สตาร์ทปุ๊บมันก็ก๊อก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 เลยแบบว่าได้ยินง่ายๆเลยนะครับ ผมว่า ผมว่าเนี่ยคือ เหมือนกับรถ เอ่อ เหมือนกับรถหมอตาลอะ ที่คันใหม่แกอะ ที่แกบอกว่าเนี่ยเสียงเดียวกันเลย ที่แกบอกว่าพี่มันดังอะไรอ่ะ มันดังก๊อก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  เราก็ว่าตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยเกียร์ฝากหรือเปล่า มันดังอะไรประมาณเนี้ย แต่เห็นเขาบอกว่าโอ้ฮีโน่มันก็ดังอะไรประมาณนี้แหละ แต่ผมบอกเอารถไอ้ต้อมอ่ะ รถไอ้ต้อมมันยังไม่ดังขนาดนี้เลย พอได้มาทำคันนี้นะ ผมเอาคันนี้เป็นบรรทัดฐานเลย ผมว่าแม่งเหมือนกันเลย น่าจะแผ่นคลัตช์หรือว่ารูปลายเกียร์อาจจะมีปัญหานะครับ หลวมนิดหน่อยแม่งก็เอาแล้ว ตีกันแล้ว แก๊ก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  เพราะว่าเครื่องเวลามันเดินเนี่ยมันจะเดิน เออไม่นิ่งนะ มันจะมีแบบอาจจะมีสะบัดบ้าง เวลาทำ เอ่อ แอร์ทำงานทำอะไรอาจจะมีกระตุกกระชากของรอบเครื่องบ้างนิดๆหน่อยๆครับ มันคลึกกึกกึกกึกอะไรประมาณเนี้ย แต่ของเราเขาเวลาเขาเหยียบคลัตช์ก็เงียบเหมือนกันนะ เออ ผมก็เลยว่าเฮ้ยมันเหมือนรถหมอตาลเลยเว้ย ไอ้คันใหม่อะ ฮีโน่อะ คันฮีโน่นะครับ ที่ให้เขาที่เขาจ้างลูกน้องขับนะครับ คันนั้นดังนะครับ ดังอย่างนี้เลย ดังอย่างกับ เอ่อ อย่าง อย่างกับเกียร์ฝากมันดังอ่ะ ตอนผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันดังในเกียร์แล้วถ้าอย่างเงี้ย คือเสียงมันจะสะท้อนมาถึงกันหมดเลยนะครับ มันดังเหมือนเกียร์ดังเลยนะ แต่อันนี้ก็ดีหน่อยครับ เพราะว่าผมมองนะครับ เอ่อ ผมบอกเจ้าของ หรือเกียร์ดูเลย เอาให้มันคลายปัญหาคลายไปเลยว่า เออ มันยังดีอยู่ไหม ไส้ในมันดีอยู่หรือเปล่า ก็รื้อดูเลยครับ มันรื้อไม่ยากหรอก คือ คือ เอ่อ เราเคยรื้อรถใหญ่มา เครื่องใหญ่มา พวกเกียร์ลูกใหญ่ๆมาเนี่ย พอเราเห็นพวกนี้ มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ รื้อ รื้ออย่างง่ายอะ พอเราตอนแรกผมรื้อเนี่ย ท่อนนี้ มันเอาไม่ออก มันเอาไม่ออก มันติด เออ แสดงว่ามันไม่ใช่แล้ว ก็เลยคว่ำหน้าปุ๊บไปถอดฝาหลังนู่นนะครับ น็อตเต็มเลยครับ แล้วก็มีกิฟล็อก พอถอดตรงนู้นออก ถอดน็อตข้าง ไอ้น็อต ไอ้ตัวลูกปืนดัน อ่ แกนสไลด์นะครับ แกนคันเกียร์อะไรถอดออกหมด ตีปุ๊ดหลุดหลุดหมดเลย ผมว่ามันลื้อง่ายกว่ารถกระบะอีก <laughs> นะ แล้วชิ้นมันใหญ่แล้วแยกราวบนราวล่างง่ายกว่ารถกระบะด้วย รถกระบะต้องมาเอาท่อนนี้ออกก่อน เอาก้ามปูออกก่อน อันนี้แบบก้ามปูก็มาเป็นท่อนๆเลยนะครับ ตามแบบคลิปคลิปแรกหรือคลิปสองอะวางเป็นท่อนๆท่อนๆเป็นชุดเลย ราวบนราวล่าง ไม่ต้องเสียเวลายกแบกไปอัดแล้วครับ ถ้าจะอัดก็แค่อัดราวบนแค่นั้นเอง แต่ทีนี้เรายกแค่ลงมาดูแล้วก็หมุนแล้วก็โยกดูนะครับ อ่าล้างเสร็จแล้วก็โยกดูนะ พอโยกดูเสร็จ มันก็อยู่ในระยะที่เอ่อเป็นเรื่องปกติของเกียร์นะครับ ระยะ clearance ระหว่างเอ่อฟันเฟือง หรือเรียกว่าระยะขบของฟันเฟืองนะฮะ มันก็ปกตินะครับ แล้วเกียร์ลูกปืนอะไรก็ยังใช้ได้นะ แต่ผมเปลี่ยนลูกปืนกรงนกกับลูกปืนปลายเกียร์สี่นะครับ เปลี่ยนไปใหม่เพราะว่าไหนๆก็รื้อแล้ว มันก็มีรอยสึกหรอนะฮะ ก็เลยเปลี่ยนไปใหม่ ให้ให้ปลายเกียร์สี่มันแน่นครับ แล้วก็ยกใส่ ลูกปืนปลายไอ้ตรงเอ่อตรงซีลซีลนะ ตรงตรงซีลอะที่มันมีซีลกันน้ำมันนะครับ ปลายเกียร์สี่ไอ้ลูกปืนตับใหญ่โอ้ลูกหนึ่งพันกว่าเลยครับพันสี่พันห้านะครับ เอ็น เอส เค แล้วก็เมื่อวานเฉพาะอะไหล่หมดไปเท่าไหร่วะห้าพันกว่าบาทมั้ง ทีแรกจะให้เจ้าของเปลี่ยนเป็นแผ่นแท้นะครับ จะให้เจ้าของใช้แผ่นแท้ เจ้าของบอกเอาแผ่นธรรมดาไปก่อน ไปทำไปไปลองใส่ดูก่อนมันจะหายไหมอะไรเงี้ย ถ้าเอาไปเอาแผ่นแท้เลยมาใส่ มันจะไม่หายและอีกอย่างหวีก็เป็นหวีเอ่อหวีของรองนะครับ หวีเอ่อหวีเทียมนะฮะ หวีเทียบนะครับ ก็เลยบอกงั้นงั้นเอาของเอ่อของเทียบมาใส่ดีกว่านะครับ เอาของเทียบมาใส่ดีกว่าเขาเอ่อร้านเขายกมาให้เอ่อแล้วก็ลองเสียบดูเอาปลายเกียร์สี่ไปด้วย เสียบปุ๊บโอ้แน่นเลยครับ เสียบปุ๊บเนี่ยมันเข้าแบบปึ๊บเข้าแบบฟิตเลยฟิตพอดีเลยแบบเสียบปุ๊บเข้าไป แล้วก็โยกเล่นไม่ได้นะ อันนี้อันนี้โยกเล่นได้เลยนะครับ เย็นแบบโยกได้เยอะเลยเหมือนเฟืองผลิตมาคนละแบบนะ คือที่ผมพูดไปทีแรกอะเหมือนเอามาแบบเทียบใส่กันได้ แต่ใช้ไม่ได้เอาจริงๆอะเทียบใส่กันได้เฉย คือรถกระบะมันจะคือถ้าเป็นรถกระบะมันก็ต้องเสียบไปแล้วก็แบบต้องขยับโยกนิดๆอ่ะยิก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 แล้วก็วิ่งพลุดเข้าไปเลยเออแล้วก็แน่น แล้วก็แบบโยกได้นิดๆอะไรเงี้ยมันก็จะต้องเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าแบบโยกคลอนซ้ายขวาแบบไม่ทำไม่ต้องไปไม่ต้องไปเอ่ เน้นการโยกอะไรมากนะครับ แค่จับแล้วดอกแดกดอกแดกดอกแดกเยอะๆแล้ว อันนั้นก็คือถือว่าใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้ บอกพี่ๆกัน สิ่งที่เราเจอแล้วเราแก้ได้ ผมก็บอกนะครับ เพราะว่า มันจะได้ตัดปัญหา เรื่องการ วิเคราะห์งานที่ยืดยาวนะครับ ทุกอย่างมันก็ต้องลองนะครับ ถ้าอันเนี้ยถ้าใส่ไปแล้วมันไม่ใช่ตามที่ ประมาณการเอาไว้ นะครับ มันก็ต้องรื้อยกลงมาดูใหม่นะฮะว่าเป็นอะไร แต่นี้เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ไป ใช้ได้ครับ แต่ถ้าเป็นของแท้ยิ่งดีเลยนะ ผมว่านะ รถทนด้วยของแท้นะครับ แต่ผมว่านะก็น้อยครับ น้อยคนที่จะใช้ของแท้นะครับ เพราะว่ามันมันราคามันสูงมาก เพราะว่าราคานี่ถ้ายังเป็นรถวีโก้นี่ชุดแท้นี่ก็ตกหมื่นกว่านะครับ ลูกปืนแค่ลูกปืนกดคลัตช์ก็ สองพัน กว่าแล้วครับ นะฮะ อันนี้แผ่นอย่างเดียวก็เห็นว่า ห้าหกพัน แล้วยังไงเนี่ย เห็นเขาบอกมานะครับว่าแผ่นแท้เอาไหมราคา ห้าหกพัน กว่าบาท อันนี้มันไม่มีไม่ใช่โครงเดิมแล้วอ่ะ ถ้ามันยังเป็นโครงเดิมอยู่แล้วมันยังดีอยู่ ก็เลือกที่จะไปอัดไปย้ำได้นะ แต่อันนี้คือรถ รถมันต้องใช้นะครับ ต้องรีบใช้นะฮะ ก็เลย ซื้อแผ่นเกรด อ่า ของเทียมลงมาใส่ดูก่อน นะครับ ใช้เกรดเทียบดูก่อนนะครับ ก็เลย เอ่อ พอมันใช้ได้ก็คือเดี๋ยวจะใส่เพลานะ นี่ยังไม่ได้ใส่เพลาเลย ใส่เบรกมือใส่เพลาแล้วก็ประกอบเล็กๆน้อยๆนะฮะ ใช้ได้ ของเดิมมันจะดังนะครับ เหยียบคลัตช์แล้วเงียบ อันนี้สตาร์ทก็เงียบแล้ว นะครับ ก็ บอกอะไรได้ผมก็บอกนะครับ คือผมไม่ได้ มันไม่จำเป็นต้องมา ปิดบังอะไรนะครับ อะไรที่มันเป็นก็บอกกันนะครับ เป็นการแชร์นะครับ เป็นการแชร์ ไม่มีใครเก่งกว่าใครนะครับ แต่เป็นการแชร์ให้ ให้เป็น ให้เป็น ให้เก็บไว้ เอ่อ เป็นบรรทัดฐานในการ เอ่อ ตรวจเช็คอีกหนึ่งอย่างนะครับ บางทีเผื่ออาจจะมองข้ามกันไปนะฮะ เพราะผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ มีแต่ต้องคอย คือเนี่ยแรกๆก็ต้องรื้อนะครับ ก็ต้องรื้อเกียร์ดูนะครับ ว่าเออมันยังแน่นดีไหมอะไรไหม มันเป็นกับเกียร์เปล่าวะ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ นะครับ เพราะว่า มันไม่มีใครมาบอกเราหรอกครับ มีแต่เรานะครับ ตัวเราเองนะฮะ ต้อง เอ่อ ศึกษาหาความรู้เอาเองนะครับ เขาไม่ เขาไม่มาบอกเราหรอกครับ แต่เวลาผมทำ ผมทำแล้วใช้ได้ ผมก็บอกนะครับ เพราะว่าเวลาเราไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว มัน มันก็ เอ่อ จะไปบอก ไม่บนสวรรค์ก็นรก ไม่รู้จะไปบอกใคร ไม่รู้บนสวรรค์นรกมีรถใช้หรือเปล่า <laughs> นะ คนอยู่หลังๆนี่ก็ เผื่อวัยรุ่นคนไหนทำรถทำอะไร เจอปัญหาอะไรก็ ลองโทรมาถามได้ครับ บอกได้ก็จะบอกนะครับ บอกไม่ได้ก็คือไม่รู้ จริงๆ ไอ้คำว่าบอก ถ้าบอกได้ก็คือรู้แล้วเจอปัญหามาก็บอกนะครับ แต่ถ้าบอกไม่ได้นี่คือไม่รู้นะฮะ อะไรที่ผมไม่รู้ก็คือไม่รู้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่รู้แล้วบอก มันก็เหมือนอวด อวดฉลาดนะครับ นะฮะ ผมไม่เคยอวดฉลาดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่ทำมานี่เพราะ ประสบการณ์ทั้งนั้นนะครับ ถ้าผมทำแมคโคร คือเขาเห็นผมเห็นเขาซ่อมแมคโคร เห็นเขาซ่อมรถสิบล้อนี่ ผมจะเดินปรี่เข้าไปเลยนะครับ ผมจะชอบดูนะฮะ ผมชอบดูนะครับ แต่ไม่ชอบเสนอ ไม่ชอบแนะ ผมชอบดูอย่างเดียว เพราะว่าเราต้องให้เกียรติ อ่า ซึ่งกันและกันนะครับ การเป็นช่างนะฮะ เขาทำเราก็ให้เกียรติเขา อะไรเราไม่รู้เราก็แค่ถามเขาเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ ผมคงไม่ไปถามหรอกครับว่า เออ ไอเนี่ยที่มันเป็นเงี้ยมันเป็นเพราะอะไร มันถึงดัง มันถึงอะไรอย่างงี้ บางทีเขาไม่บอกหรอกครับ ถามไปก็เท่านั้นนะ <laughs> แต่แค่อยากรู้ เออ พี่อันนี้มันตัวอะไรอ่ะ อันนี้มันคืออะไรแค่นั้นเอง มันทำงานยังไงแค่นั้นแหละ พอเรารู้แล้วมันทำงานยังไง มันเป็นยังไง เราก็เก็บไว้ต่อยอดนะครับ การเป็นช่างฮะ ที่เขาบอกว่าฟูมฟักรักจำ คนบางคนมีพรสวรรค์นะครับ ไม่ต้องเรียน ไม่ต้องเก่ง เรื่องการเรียนนะครับ แต่มีความสามารถในการทำรถทั้งคัน ซ่อมได้ สร้างรถได้ นะครับ คนที่มีเขาเรียก สมองนี่ อัจฉริยะนะฮะ สามารถต่อยอดได้นะครับ คนนั้นเก่งนะครับ ไม่ใช่ว่าต่อยอดนี่ไม่ใช่หมายถึงต่อยอดกัญชาเด้อ <laughs> หรือว่าต่อยอดกระท่อมอะไรเงี้ย <laughs> ต่อยอดวิชาชีพนะครับ บางคนมีรถ แต่อยากจะให้รถคันนั้นที่มีเนี่ยมันใช้ มีความสามารถใช้ประโยชน์ได้มากกว่านั้นก็ทำงานดัดแปลงนะครับ คนที่เก่งๆก็หลายคนนะฮะ หัวใสนะครับ หัวใสในสิ่งที่ดีก็ดีนะครับ แต่หัวใสในการเอาเปรียบคนอื่น อันนั้นไม่หนับหนุนนะฮะ เห็นแก่ตัวอย่างเงี้ยครับ ผมไม่ไม่ชอบเลยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม กอเก่งเกิดมาซ่อมสาระตอนต้นแล้วก็บ่นตอนท้าย <laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับผม ทานข้าวให้อร่อยนะครับ เฮ้ยวันนี้วันอะไร วันเสาร์แล้วดิ โอ้ย วันเสาร์แล้ว เดี๋ยวไปดูการ์ตูนกันดีกว่า ขอบคุณมากเลยครับ ที่กดติดตามนะฮะ โอ้ ดีใจมากเลยครับ มีคนติดตามผม หกพันเจ็ดร้อย เอ้ย หกพันเก้าร้อย กว่าคนแล้ว แหม ขอบคุณมากๆเลยครับ พี่ๆที่กดติดตามนะฮะ รายได้ไม่ต้องพูดถึงครับ เพราะว่าสร้างรายได้แบบถล่มทลาย สร้างกันแบบไม่มีโอกาสได้ใช้นะฮะ <laughs> การสร้างรายได้ของผมนี่ไม่มีโอกาสได้ใช้ครับ เห็นแต่จำนวนนะครับ เห็นแต่ตัวเลขครับ แต่ไม่สามารถเอาออกมาใช้ได้ ก็แบ่งปันความรู้ให้พี่ๆดีกว่านะครับ การทำรถ การซ่อมรถ มันเป็นเรื่องจริงนะครับ ไม่ใช่เอาเรื่องเล่นๆมาพูดกันนะฮะ ไม่ใช่เรื่องแบบเล่นๆมาพูดนะฮะ ก็อาจจะเป็นแค่การหยอกล้อกันแค่นั้นนะครับ แต่หลักๆแล้วถ้าอะไรมีปัญหา มีปัญหาตรงไหน ผมก็จะบอกเลยนะครับ นะครับผม คือแชร์ความรู้กันนะครับผม ใครไม่บอก ผมบอกนะครับ บอกเฉพาะเท่าที่เราทำแล้วเราเจอนะฮะ ก็จะบอกอะไรที่เราไม่เคยทำมันบอกไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าไม่เคยทำนะฮะ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ไหน ท่อมไหนวะ เออ